ชายใครบางอย่างมารอไม่ได้ค่ะ
ลูกเราจะได้อยู่เรากับเรา นานค่ะ
ถ้าไม่ได้โครงการนี้น้องก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้หนูหายจากโรคหัวใจค่ะ
ตั้งแต่ท้องได้ 37 สัปดาห์ น้องหัวใจโตผิดปกติตอนอัลตราซาวด์ค่ะ แรกเกิดน้องก็คือปกติ แต่ก็หมอก็คือสั่งเข้าไปติดตามดูอาการ ก็ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติพระเทพมาตาพุธอะค่ะ พบรอยรั่วผนังกั้นหัวใจห้องล่างค่ะ เขาก็ส่งตัวไปสิริกิติ์เลย
ตั้งแต่ในท้องเลยหายใจผิดปกติ
ช่วง3 ขวบอะค่ะเขาจะอาการแบบเหนื่อย แล้วก็ปากจะออกสีม่วงๆอะไรเงี้ย ก็เลยพามาหาหมอที่ปกเกล้าเขาบอกว่าหัวใจลูกอะหัวใจรั่วนะ เราก็รับไม่ได้
4 ขวบค่ะ น้องตกน้ำที่สนามชัยเขตโรงพยาบาลสนามชัยเขตเขาตรวจพบว่าน้องหัวใจผิดปกติค่ะ ตกใจเหมือนกัน
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดคือความปกติตั้งแต่เป็นตัวอ่อนตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะครับของการสร้างพวกหัวใจ ซึ่งถ้ามีความปกติมากทารกก็จะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดความปกติไม่มากแล้วสามารถคลอดได้ แต่หลังจากคลอดปุ๊บระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยก็ไม่ได้ support ด้วยมารดาแล้ว เรียกว่าก็จะเริ่มมีอาการตั้งแต่หลังคลอดเลย
ตอนที่น้องป่วยคือน้องซึมน้องไม่เล่นน้องนอนเฉยๆ ไม่กระดุกกระดิกไม่ทำอะไรเลยไงพอไข้ขึ้นสูงมากก็ออกซิเจนในเลือดน้องต่ำมากเหลือ 35 คุณหมอที่ดูแลอยู่เขาก็เลยสั่ง admit เข้าห้อง ICU ปกติน้องคือไม่ป่วยเพราะว่าน้องไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว มีแค่ร้องก้านเขียวปากเขียว เล็บเขียว สีผิวเขาค้ำไปเลยค่ะ เหมือนคนเลือดน้อยอะค่ะ
หัวใจพิการแต่กำเนิดแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือชนิดเขียวแล้วก็ไม่เขียวนะครับ ชนิดที่เขียวเป็นโรคที่มีเลือดไปที่ปอดน้อย ไม่สามารถฟอกออกซิเจนให้ร่างกายได้ ถ้าน้องไม่ได้ทำการรักษานะครับ เมื่อมีอาการเรียกว่ากำเริบนะครับ น้องจะเขียวออกซิเจนจะต่ำมากจนบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงกับเรียกว่าหัวใจเต้นช้าแล้วก็หยุดเต้นได้นะครับ
ก็หวังว่าน้องจะได้ทำเร็วๆ เพราะว่า คือเหมือนอาการน้องเริ่มไม่ค่อยดีกว่า จะเยอะกว่าเดิมเนี้ยค่ะ
ถ้าอากาศเย็นหรือน้องโดนน้ำเย็นๆน้องก็จะมีปากเขียวนิดๆค่ะ
เวลาวิ่งค่ะ มันจะแบบหายใจเร็วอะค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดที่ไม่เขียวนะครับ มาในลักษณะที่หัวใจเนี่ยจะทำงานหนักแทน เด็กในกลุ่มนี้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อย แค่ดูดนมจากคุณแม่ก็จะเหนื่อยมากแล้ว ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะวิ่งเล่นกับเด็กอื่นๆ แล้วก็จะเหนื่อยง่าย
น้องเขาผิดปกติแต่เราไม่เคยตรวจเขาจะเหนื่อย แต่เราก็นึกว่าเป็นหอบหืดวิ่งวิ่งเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวยายหนูเหนื่อยหนูเหนื่อย แล้วก็หายใจแรงๆ
เพราะว่าเขาไปโรงเรียนแล้วเขาก็บอกว่าเหนื่อย เราก็นึกว่าลูกเราเล่นเล่นมากจนเหนื่อยอะไรเงี้ย จังหวะเขานอนหลับแล้วเราก็จะเห็นเขาก็จะหันใจทั้งช่วงข้างๆเนี่ยเขาหายใจแรงแล้วช่วงหน้าอกเขาเนี่ยจะเต้นแรงมาก ลูกเราทำไมมันเป็นแบบนี้ เราก็เลยตัดสินใจบอกไปหาหมอดีกว่า หมอปกเกล้าเขาแนะนำว่ามีโครงการมูลนิธิอันนี้ เราก็เลยตกลงที่จะมาเกิดได้มาผ่าที่นี่
จากโรงพยาบาลชลบุรีค่ะ เขาแนะนำมาว่าเป็นโครงการ ผ่าตัดฟรีค่ะ
น้องไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์เขาก็เลยแนะนำมาค่ะ
เผอิญแพทย์ที่ชลบุรีเขาบอกว่ามีโครงการผ่าตัดฟรีเราก็สนใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเป็นจังหวะที่ดีมากค่ะก็ส่งมาที่กรุงเทพพัทยาค่ะ
โครงการนี้ตั้งชื่อไว้ล่าสุดว่าเป็นโครงการโรคหัวใจสัญจรครบวงจรภาคตะวันออกเป็นความร่วมมือของมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก มูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาพูดง่ายว่ามีส่วนในการช่วยเหลือสังคมเนื่องจากว่าโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยามีหมอหัวใจเด็กอยู่ที่นี่อยู่แล้ว มีเคสที่เข้ามาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเคสโรคหัวใจพิการแบบซับซ้อนที่ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเนี่ยเด็กเหล่านี้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีถ้ารอนานไปเด็กก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอาจจะเสียชีวิตได้
ใช่ค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าเร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้
ก็ดีใจบอกว่าเรา ไม่มีเงินที่จะพอผ่าเขาเราดีใจมากมีโครงการนี้ดี
เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มโครงการการผ่าตัดหัวใจเป็นครั้งแรกนะฮะที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาก็ต้องขอเน้นว่าด้วยความร่วมมือของการเบิกจ่ายบัตรทองที่เรียบร้อยทีมแพทย์และพยาบาลเนี่ยของมูลนิธิผ่าตัดหัวใจเด็กมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยก็เข้ามาเป็นเหมือนกับทีมพี่เลี้ยงนะฮะเต็มทีมกับโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาได้ช่วยกันทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดี
ผมเชื่อว่าหมอผ่าตัดหัวใจส่วนใหญ่แล้วมี passion ที่จะอยากผ่าตัดหัวใจเด็กอยู่แล้ว การผ่าตัดหัวใจเด็กเนี่ยมันจะซับซ้อนมากกว่าผู้ใหญ่การวินิจฉัยต้องได้ความแม่นยำมาก การ imaging ต้องได้ความแม่นยำมากเพราะมันมีความพิการได้ทุกส่วน เรื่องของ cardio เด็กทีมในการดูแลเด็กทีมทางด้านรังสีวินิจฉัยนะฮะการทำ MRI ในหัวใจพิการทับซ้อนจะใช้ทีมค่อนข้างใหญ่เลยแล้วต้องเป็นทีมที่มี experience พอสมควร
ช่วงลูกเข้าห้องผ่าตัดเราก็ใจไม่ดีว่าลูกเราจะสู้ไหวไหมตรงไหนมีสารอะไรเงี้ยเรายกมือไหว้หมดอ่ะเราไม่อยากเห็นลูกเราเจ็บอ่ะ แบบเสียใจเหมือนกันแต่ก็ดีใจที่ว่ามีโครงการนี้ช่วยเหลือลูกเราลูกเราจะได้อยู่กับเรา นานๆค่ะ
มีแบบใจหายแล้วก็กลัวค่ะ แต่ก็รู้ว่าคุณหมอที่นี่เก่ง
ตื่นเต้นค่ะกลัวเจ็บค่ะ
ก็ตื่นเต้นไปบอกน้องจะหายไหมน้องจะปลอดภัยไหมโล่งมากเลยบอก ผ่านไปด้วยดีแบบไม่คิดว่ามันจะผ่านดีขนาดนี้
น้อง3คนเนี่ยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดแบบไม่เขียวนะครับก็จะประกอบด้วยผนังหัวใจรั่วนะครับแล้วก็มีลิ้นหัวใจรั่วเราก็ได้ปิดรูรั่วพวกนั้นแล้วแล้วได้ซ่อมลิ้นหัวใจไปน้องก็เหมือนเด็กปกติได้เลยนะครับ
กังวลนิดหน่อยว่าออกมาจะเป็นยังไงจะหายไหม
รายหนึ่งที่เป็นชนิดที่เขียวนะครับยังตัวเล็กอยู่นะเราก็ได้ผ่าตัดใส่เส้นเลือดเทียมเพื่อให้เลือดไปที่ปอดมากขึ้นเรียกว่าร่างกายก็ได้รับออกซิเจนมากขึ้นน้องก็หายเขียวแล้วแต่ว่าความปกติหลักๆของน้องเนี่ยยังคงอยู่นะครับจนรอน้องโตขึ้นกว่านี้นะครับพร้อมรับการผ่าตัดใหญ่เราก็จะนัดมาผ่าตัดเพื่อแก้ไขทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ต้องมีอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ค่ะต้องมีอีกรอบค่ะน้องเป็นพิการเหมือนในหัวใจซ้ำซ้อนก็คือผนังกั้นห้องหัวใจด้านล่างรั่วแล้วก็มีลิ้นหัวใจตีบต้อง follow up ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะขั้นต่ำก็คือน้อง10 โลขึ้นไปถึงจะทำการผ่าตัดใหญ่ได้อะค่ะ ก็ดีใจอะค่ะที่น้องแบบมีผลตอบสนองกับการผ่าตัดที่ดีขึ้นพอหลังจาก 2-3 วันไปแล้วเริ่มมีอาการร่าเริงแบบว่ายิ้มได้เล่นได้
เหมือนน้องเขาฟื้นตัวเร็วไม่คาดคิดว่าจะฟื้นตัวเร็วขนาดนี้
ตัวเร็วขนาดนี้ใช่คิดว่าน้องต้องอยู่ได้เป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์แน่เลยผลออกมาคือแบบผิดคาดมาก
จากน้องที่ว่าเจ็บในวันแรกเจ็บมากยายเจ็บมากวันหลังๆมาดีขึ้นมากยิ้มกินข้าวได้พูดเล่นได้ร้องเพลงได้บอกว่าหายเจ็บแล้ว
เขาแบบดูแลน้องดีมากเลยค่ะพอน้องเราร้อง เราได้ยินเสียงแป๊บหนึ่งลูกเราก็หยุดร้องเราก็สบายใจเหมือนกันว่าเขาเอาลูกเราอยู่แล้ว
ดีขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะ รู้สึกไม่ค่อยเจ็บแผลค่ะ
ที่นี่ให้ความสำคัญให้การดูแลอย่างดีที่สุดเลยค่ะทุกอย่างค่ะ
การผ่าตัดหัวใจคงไม่ใช่เป็นแค่คุณหมอสันนะครับไปผ่าตัดแก้อย่างนู้นอย่างนี้เราจะต้องมีทีมเพื่อดูแลตั้งแต่ก่อนและหลังผ่าตัดที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณหมอกุมารแพทย์เด็กคอยดูแลน้องๆนะครับหลังการผ่าตัดตั้งแต่อยู่ในห้อง ICU นะครับย้ายไปหอผู้ป่วยแล้วก็จนผู้ป่วยกลับบ้านนะครับคอยดูแลทุกอย่าง
กัปตันโอ้โหตัวตรงเลย สูตรค้างค่ะสูตรค้าง ช้าช้าเหมือนสูตรอะไรดี สูตรก๋วยเตี๋ยวใช่อย่างนั้นแหละนานกว่านี้อีก
ทีมนักกายภาพบำบัดก็จะคอยช่วยนะครับพาน้องฝึกหายใจนะครับคอยพาช่วยเดินก็จะฟื้นตัวได้เร็วเพราะว่าแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดน้อย ทีมนักโภชนาการจะต้องคอยมาดูอาหารให้น้องๆนะครับว่าน้องกินได้ไหมกินได้แค่ไหนเรียกว่าปริมาณอาหารแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเนี่ยต้องคำนวณให้ดีเลยนะครับเขาก็จะต้องมีการเลือกอาหารที่เด็กทานง่าย น้องๆยังต้องได้รับการรักษาด้วยยาต่ออีกในระยะหนึ่งเภสัชกรก็จะคอยมาทวนสอบเรื่องยาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดน้ำหนักกับปริมาณยาที่ให้เนี่ยสำคัญมาก
คุณแม่ขอกราบขอบคุณโครงการนี้ทั้งหมดที่ร่วมมือทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลที่นี่ค่ะทั้งหมอที่ผ่าตัดที่นี่แล้วก็ราชวิถีด้วยค่ะ
ขอบคุณที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณที่ทำให้หนูหายจากโรคหัวใจค่ะ
ขอขอบคุณนะคะที่ว่ามีโครงการดีๆให้บางครั้งคนเราไม่รู้ว่าจะไปปรึกษารักษาที่ไหนที่แบบรวดเร็วหรือว่าทันต่อเวลากับที่น้องเป็นอยู่อะค่ะใช่ค่ะบางอย่างมารอไม่ได้ค่ะ
อยากขอบคุณเขาค่ะที่ว่า ได้ช่วยเหลือลูกสาวหนูอยากให้เขาช่วยสังคมเด็กที่ยากไร้อะค่ะที่เป็นโรคอันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงค่ะ
อยากจะขอบคุณ แบบไม่รู้จะขอบคุณยังไง เพราะว่าน้อง ถ้าไม่ได้โครงการนี้น้องก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันค่ะเด็กคนอื่นที่ว่าเขาไม่มีโอกาส อยากให้เขาเจอโครงการอย่างนี้ค่ะ
ไปแล้วรอกลับบ้าน